เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นในเกาหลีใต้ พายุไต้ฝุ่นโบลาเวนได้พัดเข้าถล่มเกาะเชจู ประเทศเกาหลีใต้ ส่งผลให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงทำให้เสาไฟฟ้าและต้นไม้จำนวนมากหักโค่น ประชาชนหลายหมื่นครัวเรือนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยค่ะว่าเรือประมงของจีน2ลำที่อยู่นอกชายฝั่งเกาะเชจูจมลงในทะเล โดยยามชายฝั่งสามารถช่วยชีวิตลูกเรือได้6คน ขณะที่อีก 28 คนยังคงสูญหาย ซึ่งหลังจากพายุลูกดังกล่าวได้พัดเข้าถล่มเกาะเชจูแล้วนะคะ รัฐบาลท้องถิ่นของกรุงโซลก็ประกาศเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุลูกนี้อย่างเต็มที่ โดยประกาศปิดโรงเรียน และสถานที่ราชการเกือบทั้งหมด ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของเกาหลีใต้ก็ประกาศเตือนภัยด้วยค่ะว่าในช่วงเย็นของวันนี้พายุไต้ฝุ่นโบลาเวนจะพัดเข้าถล่มเมืองอินชอนที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของกรุงโซล ส่งผลให้สนามบินนานาชาติอินชอนต้องประกาศเลื่อนเที่ยวบินทั้งหมดที่จะบินขึ้นลงโดยใช้สนามบินดังกล่าวออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ ด้านนายลีมยองบักนะคะประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ได้เรียกประชุมฉุกเฉินผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อประเมินความเสียหายในเบื้องต้นพร้อมกับยืนยันด้วยว่าทางการจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นน้อยที่สุด ทั้งนี้พายุไต้ฝุ่นโบลาเวนนะคะได้พัดถล่มเกาหลีใต้ในวันนี้ถือเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงที่สุดค่ะในรอบทศวรรษนะคะโดยก่อนหน้านี้ค่ะพายุไต้ฝุ่นลูกดังกล่าวได้พัดถล่มเกาะโอกินาวาของประเทศญี่ปุ่นส่งผลให้ประชาชนกว่า 75,000 คนไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะ